ฉันเข้าใจว่าเจ้าชายน้อยได้ฉวยโอกาสย้ายถิ่นที่อยู่ของนกป่า เพื่อการหนีมาคราวนี้ ในตอนเช้าก่อนที่จะจากไป เขาจัดโลกของเขาให้เป็นระเบียบ โดยจัดแจงขูดเขม่าไฟที่ปล่องภูเขาไฟซึ่งกำลังพ่นควัน นับว่าเหมาะสำหรับใช้เป็นที่อุ่นอาหารเช้ามาก เขายังมีภูเขาไฟที่ดับแล้วอีกลูกหนึ่งด้วย และอย่างที่เขากล่าวว่า ไม่มีวันละที่เราจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ดังนั้นเขาจึงขูดปล่องไฟ ปล่องภูเขาไฟที่ดับนั้นด้วย ทั้งนี้เนื่องจากว่าถ้าขูดเขม่าดีๆ ภูเขาไฟจะคุกรุ่นอยู่โดยสม่ำเสมอไม่รุนแรง ภูเขาไฟนั้นก็เปรียบเหมือนกับปล่องไฟในบ้าน แต่ทว่าบนพื้นโลกของเรา มนุษย์เราเล็กเกินกว่าที่จะไปขูดเขม่าภูเขาไฟได้ด้วยเหตุฉะนี้ ภูเขาไฟจึงก่อความเสียหายให้เรามากมาย เจ้าชายน้อยถอนต้นไทรซึ่งเพิ่งงอกขึ้นมาอย่างเศร้าสร้อย เขาคิดว่าเขาไปคราวนี้จะไม่กลับมาอีก แต่งานประจำวันเหล่านี้มันช่างมีความหมายต่อเจ้าชายน้อยสำหรับเช้าวันนี้ และเมื่อเขารดน้ำดอกไม้เป็นครั้งสุดท้าย ตระเตรียมหาครอบแก้วที่บังแดดลมให้หล่อน เขาอยากจะร่ำไห้เป็นที่สุด ลาก่อน เขากล่าวขึ้นกับดอกไม้ แต่หล่อนไม่ได้ตอบ ลาก่อน เขากล่าวซ้ำ ดอกไม้กระแอมไอ แต่ไม่ใช่เพราะเจ้าหล่อนเป็นหวัดหรอก <coughs> ฉันนี่โง่เขลาจริงๆ หล่อนพูดในที่สุด ฉันขอโทษด้วยนะ จงพยายามทำตัวให้มีความสุขเถิด เจ้าชายน้อยรู้สึกแปลกใจที่ไม่มีการค่อนขอดติเตียนเหมือนเช่นเคย เขาจึงนิ่งงันไป ถือฝาครอบแก้วค้างอยู่ เขาไม่เข้าใจความอ่อนหวานอย่างเงียบสงบนี้ ฉันรักเธอจริงๆนะ ดอกไม้กล่าวกับเขา เธอไม่รู้หรอกหรือ นี่เป็นความผิดของฉันเอง แต่ไม่เป็นไร อันที่จริงเธอเองก็โง่พอๆกับฉันแหละ พยายามทำตนให้เป็นสุขเถอะ ทิ้งเจ้าฝาครอบแก้วเสียเถอะ ฉันไม่ต้องการมันสักหน่อย แต่ลม ฉันไม่ได้เป็นหวัดรุนแรงถึงขั้นนั้นหรอกจ้ะ อากาศเย็นๆตอนค่ำคืนทำให้ฉันสดชื่น ฉันเป็นดอกไม้นะ แต่พวกสัตว์ร้าย ฉันก็ต้องทนพวกตัวหนอนบ้าง ถ้าฉันต้องการรู้จักกับผีเสื้อ ดูเหมือนว่าเป็นสิ่งสวยงามทีเดียว มิเช่นนั้นใครที่ไหนเล่าจะมาเยี่ยมเยียนฉันในเมื่อเธอจากไปไกล ส่วนพวกสัตว์ร้ายนั้น ฉันไม่กลัวมันหรอก ฉันมีหนามแหลม แล้วเจ้าหล่อนก็ชี้ให้เห็นหนามแหลมสี่หนามของหล่อน และกล่าวเสริมว่า อย่ามัวชักช้าร่ำไรอยู่เลย น่ารำคาญออก ในเมื่อเธอตัดสินใจจะไปแล้วก็ไปเสีย ทั้งนี้เพราะหล่อนไม่อยากให้เขาเห็นว่าหล่อนร้องไห้ ช่างเป็นดอกไม้ที่เย่อหยิ่งอะไรเช่นนี้